กับการที่คนจะมาพูดอะไรก็ได้
อืม
บนพื้นที่ของเรา ซึ่งมาทำให้เราเสื่อมเสีย ผมมองไปถึงอนาคตว่าถ้าลูกของผมเกิดเติบโตขึ้นมา คอมเมนต์ต่างๆ เหล่านี้ก็จะยังคงลอยอยู่ในโซเชียลมีเดียอยู่ แล้วเมื่อเขาโตขึ้นเมื่อเขาเข้าใจมากขึ้น สิ่งนี้อาจจะเป็นแผลให้กับเขาก็ได้ แล้วผมรู้สึกว่าผมในฐานะของคนที่เป็นพ่อของเขา แล้วก็น้องกรณ์ที่เป็นแม่ของเขาก็ควรจะต้องทำหน้าที่ที่เป็นผู้ปกครองที่ดี โดยการที่มาปกป้องสิทธิของครอบครัวของเรา
ตอนเห็นข้อความแล้วมันขึ้นเลยไหม
เกิดขึ้นใน IG ของกรค่ะ ก็คือ ไล่ปั๊มนมอยู่ แล้วก็เลื่อนดูสักพักหนึ่งก็ตกใจมากว่า เขามาคอมเมนต์อะไร เพราะว่ามันหยาบคายแล้วก็รุนแรงมากๆ พอไปดูมันคือวิดีโอของลูกทั้งคู่เลย
ตกใจไหม
มือสั่นหมดเลยค่ะ คือ พยายามรวบรวมสติบอกพี่เป้ว่าใจเย็นๆนะ มีอะไรจะให้ดูแล้ว เราไม่รู้ว่าเราจะต้องจัดการกับสิ่งนี้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแคปแล้วก็ส่งให้พี่เป้ดู
อืมอย่างพระเอกเห็นแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ผมรู้สึกว่าแบบนี้มันล้ำเส้นเกินไปนิดนึงอยากเห็นไหมฮะ ใช่ครับใช่ใช่ใช่อันนี้เลยครับใน IG ของผมเองผมลองเข้าไปดูกันได้นะครับ
เออ
ก็ มันเป็นคำพูดที่หยาบคายขนาดคนที่เป็นผู้ใหญ่ด้วยกันฟังกันยังคงรับไม่ได้เลยฮะนี่ไม่ใช่คำพูดที่ควรจะมาพูดกับใครทั้งนั้นผมรู้สึกว่า แบบนี้มันเกินไปแล้วก็ผมคิดว่าคนแบบนี้ไม่ว่าเขาจะปกติหรือไม่ปกติก็ตามเขาควรจะได้รับการดูแลที่ถูกต้อง
อย่างที่มาวันนี้คือฟ้องรายนี้รายเดียวเลยไหมคะหรือว่ามีรายอื่นๆด้วย
อืม มี มีหลายรายไหมจริงๆแล้ว
จริงๆเพิ่งจะทราบค่ะว่าการฟ้องร้องเนี่ยมันจะต้อง ภายใน3 เดือน
อ่าใช่
หลังจากวันที่เจอนะคะ ซึ่ง เก่าๆเนี่ยก็คือเลยอายุความไปแล้ว แต่ว่าก็มีเคสเนี้ยแหละค่ะที่อัปเดตล่าสุดใช่ค่ะ
อย่างเคสนี้ได้มีการพูดคุยกันหรือยังอะครับ กับอีกฝ่ายหนึ่ง
อ๋อไม่ครับ
เขาได้ติดต่อมาไหมพอเราโพสต์ไปเมื่อวาน
ยังเลยครับคือเรื่องนี้เพิ่งเกิดขึ้นได้ประมาณ3-4 วันนี่เอง
เขาเป็น IG อวตารค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ ซึ่งเราไม่รู้อยู่แล้วว่าตัวตนเขาคือใครใช่
เรามีโอกาสได้ทักเข้าไปใน inbox ของเขาแหละครับแต่ว่าเขาไม่ได้ตอบกลับมานะครับแล้วก็เราก็เลยปรึกษากับทนายนะครับแล้วก็สุดท้ายเราก็เลยได้รับคำปรึกษามาว่าจริงๆเราควรจะต้องมาแจ้งที่ปอท.แล้วก็ตัดสินใจดำเนินการให้เร็วที่สุดเพราะเราทราบดีว่ายิ่งช้ามันจะยิ่งแบบมันจะยิ่งตามยากนะก็เลยรีบจัดการให้เร็วที่สุด
อย่างที่ทราบว่าก่อนอันนี้ก็มีหลายๆเคสแต่เคสนี้คือถือว่ารุนแรงที่สุดเลย
คือผมพูดอย่างนี้แล้วกันครับโดยปกติแล้วเนี่ย เรื่องคอมเมนต์ที่เป็น hate speech ต่างๆเหล่านี้มันเกิดขึ้นกับเรื่องของผมเองซึ่งผมโตพอที่จะรับมันได้ผมโตพอที่จะเข้าใจได้ว่ามีคนรักก็ต้องมีคนเกลียด
ค่ะ
การกระทำของเรามันมักจะไม่ใช่เป็นสิ่งที่ถูกต้องสำหรับทุกๆคนอยู่แล้วแต่นี่บังเอิญว่ามันดันเป็นลูกของผมซึ่งลูกของผมไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนเลยเขามีแต่คนเขาเป็นคนที่ให้ความสุขผมมองว่าเขาเป็นคนที่ให้ความสุขทุกๆครั้งที่เราโพสต์รูปของเด็กๆลงไปหรือโพสต์วิดีโอของเด็กๆลงไป เรามักจะได้เห็นรอยยิ้มของคนที่เป็นคน follower ของเราครับผมรู้สึกว่าเขาไม่ได้มาทำร้ายกับใครเลย แล้วเขาก็ไม่ควรจะให้ใครมาทำร้ายเขาด้วย ผมเลยรู้สึกว่าเรื่องนี้มันไม่สามารถจะ ให้อภัยหรือว่ายกเว้นได้อะไรเงี้ย
พี่เป้จะดำเนินการไปถึงขั้นไหนอะไรยังไง
อันนี้เอาผิด เอาผิดยังไงบ้าง
ในเรื่องของการเอาผิดเนี่ยวันนี้เราเพิ่งมาแจ้งความแต่ส่วนการดำเนินคดีเดี๋ยวให้ทนายเป็นคนพูดดีกว่าครับผมอันนี้ผมกลัวว่าเดี๋ยวมันจะพูดไปแล้วมันจะไปกระทบต่อคดีเนาะนะครับ
ครับพี่ทนายมีการฟ้องร้องอะไรได้บ้างครับในกรณีอย่างนี้
ยังไง
ก็ต้องมาแจ้งนะครับเพราะคือตอนนี้ฮะเรายังไม่ทราบว่าผู้กระทำความผิดเนี่ยเป็นใครนะเราถึงต้องมาที่นี่นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวพนักงานสอบสวนเขาก็จะดำเนินการสืบ นะว่าเป็นใครแล้ว
จ ริงๆถ้าดูแล้วมันเข้าข่ายอะไรบ้างพี่
ก็ เบื้องต้นเลยก็คือว่าหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานะครับ
อย่างความคาด
มีการเรียกค่าเสียหายยังไง
ส่วนเรื่องค่าเสียหายเนี่ยนะครับเดี๋ยวให้พนักงานสอบสวนเขารู้ตัวก่อนนะฮะว่าใครนะครับถ้าเกิดว่าดำเนินการรวบรวมเอกสารเนี่ย ส่งให้อัยการส่งฟ้องศาลนะครับผมก็จะเข้ามาเป็นโจทก์ร่วมแล้วก็ค่อยเรียกค่าเสียหายเข้ามาอีกส่วนหนึ่งส่วนว่าจำนวนเงินเท่าไหร่เดี๋ยวต้องลองตกลงกับเป้อีกครั้งหนึ่ง
รับเป็นกระเช้าไหมคะเป้
ผมว่ากระเช้าไม่ได้ทำให้ลูกชายของผมรู้สึกดีขึ้นนะผมพูดอย่างนี้แล้วกันผมไม่ได้มองว่าจำนวนเงินหรืออะไรมันเป็นสิ่งสำคัญแต่ผมมองว่าผมอยากให้กรณีนี้เป็นกรณีที่เป็นบทเรียนให้กับคนที่เป็นคนที่ใช้โซเชียลมีเดียทุกๆคนนะครับ
ครับ
ว่าจริงๆแล้วเราควรจะเคารพในสิทธิเสรีภาพของทุกๆคนจริงแต่มันไม่ควรจะต้องมาล้ำเส้นกัน ทุกๆคนมีพื้นที่ส่วนตัวที่อยากจะเก็บไว้เป็นสิ่งสำคัญของตัวเราอะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวเรื่องลูกเรื่องภรรยาเรื่องแฟนเรื่องอะไรก็ตามผมรู้สึกว่าทุกๆการคอมเมนต์เราสามารถจะคอมเมนต์ดีๆได้บนเสรีภาพที่เรามีบนโซเชียลมีเดียที่มีเท่าเทียมกัน มันไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่เราจะต้องมาพูดในสิ่งที่ เราเก็บไว้ในใจก็ได้
เออ
ถ้าไม่ชอบก็แค่เลื่อนผ่านครับถ้าไม่ชอบก็แค่ไม่ดูเท่านั้นเองไม่จำเป็นจะต้องมาพูดอะไรที่มันไม่ดีเพื่อที่จะมาทำร้ายจิตใจคนที่เป็นเจ้าของคอนเทนต์ต่างๆเหล่านั้น
อืม ถ้าเขาดูอยู่อยากบอกอะไรเขาครับ
รอรับหมายศาลนะครับแล้วก็รอรับหมายเรียกแล้วกันนะครับนะประมาณน่าจะประมาณนี้รอรับแล้วกัน
ด้วยความ
ตอนที่เห็นข้อความอะค่ะมันเกิดคำถามกับเราเลยไหมลูกเราไปทำอะไรให้เขาทำไมเขาถึงจะต้องมาแบบ มาโพสต์ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นคำถามว่าทำไมมากกว่าค่ะแล้วก็ มันหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่มากมันรู้สึกว่าถ้าโดนกับตัวไม่เป็นไรเลยเราแข็งแต่พอเป็นเด็กอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเขาใสสะอาดเกินไปที่จะต้องมาเจออะไรแบบนี้แล้วก็ ยังเดินไม่ได้เลยอ่ะทำไมถึงแบบพูดจาได้หยาบคายกับเด็กได้ขนาดนี้ใจร้ายจังอย่างเงี้ย
แล้วมีความกังวลไหมครับว่าในกรณีเนี้ยเราจะไม่สามารถจับได้อะไรเงี้ยไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยพี่ก่อน
จริงๆ จริงๆผมค่อนข้างจะเข้าใจในเรื่องของขั้นตอนในการติดตามตัวนะครับแล้วก็มีทำใจไว้บ้างว่าแบบว่าอาจจะเจอหรืออาจจะไม่เจออันนี้ผมแอบคุยกับทางหลังบ้านไว้เรียบร้อยแล้วแต่ ก็ผมก็เชื่อในฝีมือของตำรวจไทย นะ <coughs> ครับเขาน่าจะทำให้เต็มที่แน่นอนหวังว่าเราจะได้เจอตัวหวังว่าจะได้เจอหน้ากันแต่ถ้า
อยากเจอไหมอยากเจอหน้าไหม
อยากเจอกัน ถ้าเจอแล้วจะทำอะไรกันพี่อันดับแรก
ไม่ทำอะไรเขาหรอกครับเพราะว่าผมทราบดีว่าผมกับเขาน่าจะอยู่กันคนละที่แน่ๆเราไม่ได้อยู่ในที่เดียวกับเขาแน่นอนผมรู้สึกว่าเขา ถ้าเขามีจิตใจขนาดนี้ ถ้าเขามีจิตใจขนาดนี้ เราอาจจะคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วก็ได้ ให้กฎหมายเป็นคนดูแลเขาแล้วกันครับ
แล้ววันนี้ได้เข้าไปเช็คบ้างยังครับว่าเขาหยุด
นะครับ
ไม่ได้
หรือว่าหายไปแล้วหรือปิด
ตัวเขายังอยู่นะใช่ไหม
มีลบไปหนึ่งคอมเมนต์ค่ะใช่แล้วก็เหมือนมีแบบแฟนคลับจำนวนหนึ่งแบบเข้าเหมือนไปถล่มใน ไปทัวร์ลงในไอจีอวตารของเขาแต่ว่าเขาไม่มีการเคลื่อนไหวอีกเลยหนูก็ไม่แน่ใจว่า
แฟนเรา
มันเกิดอะไรขึ้นใช่
ก็เดี๋ยวรอดูว่ารอให้พี่ๆตำรวจเขาลองจัดการดู ก็ถ้าเจอก็ดีครับ แต่ถ้าไม่เจอก็ถือว่าเป็นบทเรียนแล้วกันครับว่า อย่างน้อยที่สุดเราก็ ไม่ได้อยู่นิ่งเฉย เราก็ไม่ได้ยอมกับสิ่งที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นในสังคมครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
คอมเมนต์ไม่น่าโชว์ได้อะ
ใช่ไหม